สวัสดีครับผมนิติกรแก้วเจริญครับวันนี้ผมมีความภูมิใจที่จะนำเสนอว่าทำธุรกิจหมอเสงอย่างไรสองปียี่สิบห้าล้านบาทนะครับ มาดูครับทางด่วนที่คุณมีสิทธิ์เลือกสองปียี่สิบห้าล้านบาทนะครับ สมมติเราตั้งโจทย์ไว้นะครับว่าเราต้องการมีอิสรภาพทางการเงินและเวลานะครับมีความปรารถนาแรงกล้าที่จะมีบ้านหนึ่งหลังราคาสิบล้านเงินเก็บสิบล้านและรถราคาห้าล้านบาทนะครับเราตั้งโจทย์กันไว้ที่ยี่สิบห้าล้านบาทมาดูครับเราจะทำอย่างไรจึงจะมียี่สิบห้าล้านบาทนั้นก่อนเกษียณอายุนะครับสมมติธุรกิจที่เราทำอยู่นะครับมีรายได้ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับหรือเราทำงานกินเงินเดือนนะครับวันเดือนละ เจ็ดพัน ถึง ห้าหมื่น บาทถามทุกท่านว่าท่านสามารถเก็บได้ไหมครับถ้าท่านเก็บได้เดือนละ ห้าพัน บาทหมายความว่าสิบปีท่านจะมีเงิน หกแสน นะครับยี่สิบปีมีเงินล้านสองนะครับสี่สิบปีท่านจะมีเงินถึงสองล้านสี่แต่ด้วยเวลาที่จำกัดของชีวิตนะครับเราไม่สามารถเก็บได้เดือนละ ห้าพัน บาทก็หมายความว่าเราก็จะไม่มีสองล้านสี่นะครับมาดูกันครับถ้าเราจะมียี่สิบห้าล้านเราทำอย่างไรบ้างทุกท่านครับท่านสละเวลาสักวันละ สองสาม ชั่วโมงเพื่อสร้างรายได้กับธุรกิจหมอเสงวันละพันถึง สองหมื่น สามารถทำได้ใช่ไหมครับถ้าท่านทำได้นะครับท่านจะได้สร้างรายได้เดือนละ หกแสน บาทกับธุรกิจหมอเสงดังนี้นะครับปีหนึ่งเจ็ดสิบ เจ็ดล้านสองนะครับสิบปีเจ็ดสิบสองล้านบาทมาดูกันครับขั้นตอนทำอย่างไรบ้างนะครับตัวเราครับสามารถหาคนมากินยาครับใช้ดีแล้วบอกต่อฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับภายในสิบห้าวันนะครับมีสองคนทุกคนคิดเหมือนกันชอบเหมือนกันนะครับทำตามการเลียนแบบกันนะครับสิบห้าวันสองคนนะครับทุกคนมีคะแนนสามร้อยคะแนนเหมือนกันนะครับนำยาดีไปใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับเดือนที่หนึ่งก็จะมีสี่คนในชั้นนี้นะครับเดือนที่สองนะครับเราก็จะมีแปดคนเดือนที่สามมีสิบหกคนเดือนที่สี่นะครับมีสามสิบสองและเดือนที่ห้าก็จะมีหกสิบสี่คนครับท่านกฎในการตอบแทนคูณบอกว่าหนึ่งแตกสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปด แปดเป็นสิบหก สิบหกเป็นสามสิบสอง สามสิบสองเป็นหกสิบสี่ดังนี้นะครับถ้าแตกลงไปแบบนี้นะครับหนึ่งแตกสองไปเรื่อยๆสามสิบครั้งเท่านั้นจะมีคนทั้งหมดห้าร้อยสาม ห้าร้อยกว่าล้านคนทีเดียวแต่ในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้นะครับเรานำทฤษฎีมาให้ดูแต่ถ้าเราสามารถที่จะแนะนำคนนะครับฝั่งซ้ายสามคนฝั่งขวาสองคนห้าคนแบบนี้ทุกคนคิดเหมือนกันชอบเหมือนกันทำเหมือนกันทำตามการเลียนแบบกันนะครับหาสองคนนะครับสองเป็นสี่ สี่เป็นแปด แปดเป็นสิบหกแบบนี้นะครับเดือนที่ห้าก็จะมีหกสิบสี่คนแต่ถ้าเราหาห้าคนนะครับห้าคนคิดเหมือนกันชอบเหมือนกันทำตามการเลียนแบบกันนะครับใช้ยาดีแล้วบอกต่อแบบนี้ภายในห้าครั้งเท่านั้นเราก็จะมีคนถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า คนทีเดียวในทฤษฎีนั้นนะครับคน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนั้นเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในความเป็นจริงแล้วคงไม่มีใครมาทำงานกับเราทั้งหมดนะครับเราเอาเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับเพียง หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับสิบคนเป็นผู้บริโภคยาหนึ่งคนนะครับสิบคนเป็นคนทำธุรกิจหนึ่งคนนะครับหมายความว่าใน หนึ่งพันห้าร้อย คนนั้นมีโอกาสสมาชิกที่ประสบความสำเร็จถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนทีเดียวนะครับขึ้นฉัตรเพชรนะครับวางซ้ายเจ็ดร้อยห้าสิบคนวางขวาเจ็ดร้อยห้าสิบคนแบบนี้ทุกคนซื้อยากินซื้อยาขายนะครับร้อยคะแนนบ้างเจ็ดสิบห้าคะแนนบ้างห้าสิบคะแนนบ้างสิบคะแนนบ้างเป็นแบบนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคูณที่สิบคะแนนก็หมายความว่าบริษัทบล็อกจ่ายอยู่ที่ หกพัน คะแนนซ้าย หกพัน คะแนนขวา สองหมื่น บาทต่อวันต่อรอบก็หมายความว่าสามสิบวันเราจะมีรายได้ถึงเดือนละ หกแสน บาททีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดคนไม่ทำถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับทำเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ เราสมัครสามรหัสครับท่านวางซ้ายสามร้อยแบบนี้นะครับสมัครสามรหัสทุกคนมีคะแนนซื้อยากินซื้อยาขายเฉลี่ยวันละสิบคะแนนนะครับต่อวันต่อรอบนะครับทำให้ฝั่งซ้ายเราได้รับที่วันละ หนึ่งหมื่น บาทฝั่งขวา หนึ่งหมื่น บาทรหัสบนเราได้รับ สองหมื่น บาทนะครับ สี่หมื่น บาทคูณด้วยสามสิบวันก็หมายความว่าหนึ่งเดือนก็คือล้านสองแทนที่จะเป็นแค่หกแสนนะครับหนึ่งล้านสองถ้าเป็นแบบนี้ต่อเนื่องนะครับสองปีนะครับหนึ่งปีเราก็จะมีสี่ล้านสี่แสนบาทนะครับถ้าสองปีก็จะมียี่สิบแปดล้านแปดแสนบาททุกท่านครับถามว่าถ้าสองปีเราไม่ได้ยี่สิบแปดล้านบาทเราได้สิบล้านบาทโอเคไหมครับถามว่าถ้าสองปีเราไม่ได้สิบล้านบาทเราได้ห้าล้านบาทโอเคไหมครับเพราะสมัครทำธุรกิจเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองซื้อยาดีไปแนะนำและบอกต่อนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ก็หมายความว่ายี่สิบแปดล้านเรากลับมาตอบโจทย์เราที่ว่าสองปียี่สิบห้าล้านบาททุกท่านครับยี่สิบห้าล้านบาทถ้าหากว่าเราทำภายในสองปีไม่ได้ถามว่าสามปีสี่ปีห้าปีเราก็ย่อมรอได้หากว่าอาชีพเดิมที่เราทำไม่มีโอกาสได้นะครับขั้นตอนทำง่ายๆครับคือหนึ่งสมัครเป็นสมาชิกทันทีข้อสองกล้าลงทุนเพื่อสร้างรายได้ข้อสามสร้างคะแนนส่วนตัวนะครับซื้อยาไปแนะนำคนนะครับสามร้อยคะแนนนะครับจดรายชื่อคนที่อยากมีสุขภาพดีและต้องการมีรายได้ดีนะครับออกไปพบเพื่อแบ่งปันขยายธุรกิจและชวนคนมานะครับสมัครทำธุรกิจนะครับประมาณห้าคนนะครับทุกคนคิดเหมือนกันชอบเหมือนกันทำตามกันนะครับสมัครแล้วก็มีสินค้าสามร้อยคะแนนนะครับจดรายชื่อออกไปแบ่งปันนะครับห้าคนนะครับเท่านี้ทำ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม Sales Sponsor Service แล้วก็ Meeting นะครับจัดประชุมช่วยให้สมาชิกในองค์กรประสบความสำเร็จนะครับเราก็จะประสบความสำเร็จตามแน่นอนนะครับทุกท่านครับหากท่านสงสัยนะครับไม่เข้าใจประเด็นใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประสบความสำเร็จมีความสุขมีอิสรภาพทางการเงินเร็วขึ้นกับธุรกิจหมอเสงโทรมาสอบถามกันได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า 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 เก้า มีคำตอบชัวร์ครับสวัสดีครับ